ทุกคนก็สวัสดีครับกับคนหล่อ Easy Boy โอ้ย ก็เปิดคลิปอยู่ เปิดคลิปอยู่ อย่ามากวน โอ้ยเปิดคลิปกวน ทุกคนผมต้องไปอยู่ที่ปลอดภัยแล้วล่ะมาอยู่ในบ้านดีกว่า ผมได้อยู่กับเกมที่บอกว่า Easy Boy มากเลยนะครับทุกคน ใช่เออผมอยู่ตรงนี้ดีกว่า เขาบอกว่าเกมนี้เนี่ย เขาบอกว่าสนุกกันเอาเรื่องนะ วันนี้ก็จะมาอธิบายแบบเร็วๆ เข้า10 นาทีเลยGG เลย แล้วกันอะไรเนาะเดินได้ไหมเนี่ย เออดูได้อันนี้นี่นี่ซื้อก่อนซื้อก่อน
Noobini Pizzanini.
ฮะ ตัวอะไรวะ อันนี้เหมือนว่าจะเป็นสตีฟแบบว่าสตีฟว่าอะไร noob หรือว่า แล้วเขาบอกว่าให้เราเอามาขายใช่ไหมที่2 บาท อันนี้ขายได้เลย ได้ไง โอ้โห ดูได้แต่ละตัวโอ้โห นี่นี่เอาตัวนี้ไป
Noobini Pizzanini.
อ่ะ
Noobini Pizzanini.
เยอะเลย แล้วเขาบอกว่าสามารถขโมยของคนอื่นได้ แล้วขอโบดเลยนะ
Noobini Pizzanini.
มันนักขโมยอยู่แล้วล่ะ โอ้ ฟรี ว้าวตอเล่ตอเล่อ้าวไม่ฟรีเหรอ ไม่ดีเลย ไม่ดีเลย ไม่ชอบเลย ไม่ฟรีเนี่ย ไม่ชอบเลย อันนี้เกียร์ฟรีเนี่ยใครตีกันวะ เสียงใครตีกัน อู้ โอ้มีของดีว่ะ อันนี้เหมือนว่ากากเอาเรื่องนะ นี่ครับรอ
Ballerina cappuccina.
โอ้อย่าตีผม
Ballerina cappuccina. Ballerina cappuccina.
นะ เสียงใครวะ อันนี้นี่นี่ปากี
Ballerina cappuccina.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบาก่อนเบาก่อนพี่เสียงอะไรกันใครตีกันอย่าต่อยกันอย่าต่อยกันอย่าต่อยกัน เอ้ยเฮ้ยใจเย็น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 ทุก คน
Ballerina cappuccina. Ballerina Ballerina cappuccina.
ตุ้งตุ้งซามูระตุ้งตุ้งซามูระ
Tung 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 sahur.
ไปไปไปกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านโอ้โดนตีตาย ไม่นะ คาปูชิโน่คาปูชิโน่ no no ว้าว 9ไหนอู้ว้าวได้ตังค์ไปนะหนึ่ง ขายได้ปะ
Noobini Pizzanini.
แต่วันนี้10,000เนี่ย บาทอันนี้5,000โอ้โห ราคาน้อยกว่านี้ไหมลูก เออนี่ไงบึนบึนตะบิม
Liri li lari la.
เออบึนบึนตาฮูรา3,000อันนี้บึนบึนตาบิมเหมือนกันเออเออรีบสั่งรีบสั่งบึนบึนตาบิมก่อน เฮ้ยบึนบึนตาบิมรีบสั่งบึนบึนตาบิมเลยทุกคน ว่าบึนบึนตาบิมน่าจะดี ว่าไม่นะบึนบึนตาบิมสีทอง เออมีตัวอะไรบ้างโอ้อันนี้500ว่ะ
Borbaloni luli loli.
ผมคิดว่าผมน่าจะควรสร้างตรงนี้
Borbaloni luliloli. Borbaloni borbaloni luliloli.
โอ้แหลกแหลกแหลก อันนี้ให้เงินต่อ3 บาทเนี่ย
Borbaloni luliloli.
โคตรจะกากเลยตอนนี้
Borbaloni luliloli. Borbaloni luliloli.
นี่
Borbaloni luliloli. Borbaloni trippi troppi. Borbaloni luliloli.
ลองใช้โอ้บึ้นบึ้นอะไร แบบนี้บึ้นบึ้นอะไร
Borbaloni luliloli.
ฮะอะไรนะ
Liri li lari la. Borbaloni luliloli.
อ่ะมันคือลียาเลยเหรอ ยกบึ้นบึ้นตะลีเดี๋ยว บึ้นบึ้น
Borbaloni luliloli.
เอ้ยอีกตัวหนึ่งไม่ใช่ลีเลียเลย สวย
Borbaloni luliloli.
พูดผิดโอ้
Borbaloni luliloli.
ช่วงนี้ไม่ได้ฟังมีโอ้ เกี่ยวอะไร เกี่ยวอะไรทำได้ เข้าไปได้ไหมเนี่ยอย่าเข้าไปเสียเหลือเกินจริงๆแต่ว่าคอนเซ็ปต์เกมนี้นั้น ไม่ได้คล้ายเกมอื่นเลยอย่างสิ้นนะ ว่า อะไรอย่างนี้อย่างนู้นอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนี้ นี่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 ดุนนี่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 ดุน ไอ้ตัวนี้อยาก500ว่ะได้กี่บาทวะ เอ้ยเนี่ยไอ้ตัว500ได้กี่บาทลองดูก่อน มันวิ่งเร็วจังวะ เหมือนว่าจะขายได้ราคาโอ้โหสัก5 บาทเลย โคตรจะกากเลย โอ้โหโคตรแรง โอ้ย1,000 1,000อุ้ย1,000เอาตัวอื่นดีกว่า ไหนว่าไอตัวที่มันมี1,000อ่ะบอก หา1,000ก่อนหา1,000 1,200ไม่เอา นี่จะว่า10 บาทดีกว่า พวกนี้ก็เอาได้แล้ว7 บาท9 บาทนี่ไง1,000
Bananita dolfinita.
1,000นี่มี500ว่ะ เราได้ให้5 บาทใช่ไหม5 บาทแล้วถ้ามันเราสั่งต่อตัวก็จะเป็น10 บาทฉันฉลาดเว้ย การคำนวณมันอยู่ในหัวฉันหมด แล้ว
Tim Cheese.
หาตัวนี้กัน เฮ้ยทุงทุงซากุระ ไงเจอแล้ว
Tim Cheese.
มันคือจิมจิมอะ เดี๋ยวรู้แล้ว แล้วอันนี้ก็ร้านขายอะไรอะ ขอดูก่อนนะคอนเซ็ปต์เกมนี้โหผมไม่มีแมปไม่ดูเออเดี๋ยวว่า เป็นไร ถามหน่อย โอ้ย หรือว่าจะเป็นที่เติมใช่ไหมเนี่ย เป็นอะไรกับที่เติม ไปละ ไปละอันนี้คืออะไรร้านขายของ โอ้500ว่ะมือตบเพื่อ โอ้ของกับดักด้วยมีของกับดัก กับดักเหรอแล้วมีวิ่งเร็วด้วยอยากได้วิ่งเร็วว่ะ อยากได้วิ่งเร็วเราได้แบบวิ่งเร็วกว่าวิ่งเร็วเฮ้ยบึ้นบึ้นตะบิม อ๋อไอ้บึ้นบึ้นตะบิมอีกตัวหนึ่ง ไอ้ตัวไหนอ๋อนี่มีบึ้นบึ้นตะบิม นี่ลีลาลีลา สั่งตัวแล้วล่ะ ไม่มีใครขโมยหรอกว่ากาก เอ้าเรื่องหรอ เออนั่นแหละ อยู่นะครับพนักงานถึงปลอดภัยปลอดภัยหรือว่า แล้วรอรักมีแต่ก็พวกน้องนี้ เออเขาบอกว่ามี rework ด้วย อันนี้เรียกว่า rework ใช่ไหม ว้าวได้อาวุธใหม่แน่ๆเนี่ยมีแบบยิงพึ่งเลยไง โอ้โหแต่นานมากเลยนะอะไรเนี่ยตัวอะไรวะ ไอ้กุ้งนี้น่าจะเป็น
Berry berry bicus dicus bombicus.
ส่วนกับ ตุงตุงซาวุระ เออใช่นะคน คิดว่านะ ผมคิดว่า ถึงว่าผมจะรู้ว่านั่นเขียนว่าอะไร แต่เราจะรู้ไหมมันคือตัวอะไรผมไม่รู้เลย ไม่ได้ดูมีมนะรู้จักแต่ตัวไม่ได้เบียวหา จากว่าไงไม่ได้เบียว แต่คนเบียวผมอยากรู้เหมือนกันทำไมถึงว่าเบียวโอ้4,000ว่ะสามเฮ้ยอะไรนะ แต่เราเอาแมวก่อนเนาะเฮ้ยทุงทุงซาวู นี่ไงแมว ไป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  เอออยากโดนต่อยใช่ไหม อยากโดนต่อยเหรอ เออ ออกไปได้เหมือนกันนะ <laughs> อยากโดนต่อยใช่ไหม โดนซ้อมโดนซ้อมโดนซ้อมอาคาตัวตายเลยอู้อุ้ยนี่ได้เยอะมากโคตรดี รู้สึกว่าชิวๆนะ แล้วในแม่ผมดูก่อนนะว่าใช่ไหมเออใช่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 ต่อไปก็น่าจะทุงทุงซาวุระ ไอ้พวกนี้ผมน่าจะขายมาก เออไอ้พวกนี้น่าขายมาก ขายดีกว่าทุกคน เออขายได้นะ มันไม่ได้ลดจำนวนลงอ่ะเรียกว่าได้วันละ1 บาทนึงเอาเลย มา บึนบึนตะบิมไม่ใช่ลีลาลีลายังไม่ขาย อันนี้คือลีลาลีลาแบบนาฬิกานะ โอ้ย500ว้าว เราสามารถหาทุงทุงได้แล้วโอ้ทุงทุงอยู่นี่เลย ไปเลยทุงทุงซาฮู ผมชอบทุงทุงมากสุดแล้วผมรู้จักแต่ทุงทุงนี่แหละไม่ตาลาเล่ตาลาล่ากับบึนบึนตาลาบิมแล้วก็ลีลาลีลา ผมรู้จักแค่นั้นแหละแล้วก็
Borbaloni luli loli.
สัตว์พังวะ
Frigo camelo. Frigo camelo.
ว้าว ก็นี่ไง ทุงทุงซากุระ ขายได้ประมาณกี่บาทเนี่ย โอ้ 25 25 เอง ถือว่าดีมาก นี่ก็คอนเซ็ปต์เกมนี้เราก็จะมาจบกันเลยนะ ว่า 10 ที ดีนะ คอนเซ็ปต์เกมนี้มันจะเป็นแบบยังไง เหมือน Tower Defense อะ ที่แบบต้องซื้อของตามนี้ ไม่ Tower Defense ใช่ไหม ไม่ เกมนึง เออ น่าจะได้ ผมคิดว่าเกมที่ดังอยู่ในตอนนี้นะ งั้นเราก็ขอตัวลาแค่นี้กันก่อน ไม่นะการคนก็เหมือนกับ ใช่เลย เหมือนเกมเนี่ย ไม่รู้กัน จำชื่อไม่ได้ งั้นเราก็ขอตัวลาแค่นี้กันไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย